Skibidi toilet, skibidi skibidi toilet, skibidi toilet, skibidi skibidi toilet.
ก็สวัสดีชาวด้อมส้วมทุกท่านกันด้วยนะครับในวันนี้เนี่ยกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะสืบเนื่องจากว่าคลิปก่อนหน้านี้เนี่ยที่ผมได้พูดเกี่ยวกับภาพ spoil ในเวอร์ชั่นของเงิดภาพจิ๊กซอว์เอาไว้ใช่ไหมว่ามันน่าจะมีทั้งหมด 4 ภาพด้วยกันนะครับแล้วผมยังได้บอกไว้นะว่าหากเราสามารถรวบรวมภาพจิ๊กซอว์ได้ครบแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปพูดคุยกับคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งณตอนนี้จิ๊กซอว์เหล่านั้นก็ถูกรวบรวมครบแล้วนะแต่ว่ามีทั้งหมด 5 จิ๊กซอว์ด้วยกันนะครับซึ่งในวันนี้เราก็จะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับภาพจิ๊กซอว์ทั้งหมดเหล่านี้นะเพราะว่ามันมีสิ่งที่น่าสนใจซ่อนเอาไว้อยู่เยอะพอสมควรนะครับแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยจากคลิปที่แล้วที่ผมได้ลงภาพ spoil เอาไว้หลายภาพเลยใช่ไหมซึ่งในบรรดาภาพ spoil เหล่านั้นเนี่ยมันมีอยู่ภาพหนึ่งนะครับที่ผมไม่ได้พูดถึง detail สำคัญของภาพภาพนั้นนะซึ่งก็คือภาพนี้นั่นเองแล้วจากภาพนี้เนี่ยมองผ่านๆนะครับก็เหมือนจะเป็นภาพของเจ้าคาริเออร์แอสโต Toilet ธรรมดาธรรมดาตัวหนึ่งใช่ไหมแต่เดี๋ยวก่อนครับหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยผมก็ได้ข้อมูลมานะว่าในภาพภาพนี้มันมีประโยคข้อความถูกแอบซ่อนเอาไว้อยู่นะครับโดยหากเรานำภาพภาพนี้ไปปรับแสงสว่างปรับเงาปรับความมืดดูหน่อยเนี่ยสิ่งที่เราได้มานะครับเราก็จะได้เห็นกับตัวอักษรลางๆที่คุณบูมได้แอบซ่อนเอาไว้บริเวณนี้เลยนะจนในที่สุดผมก็ได้ข้อความนี้มานะที่เขียนเอาไว้ว่า you all will die นะครับแปลเป็นไทยได้ว่าพวกแกทั้งหมดจะต้องตายซึ่งประโยคคำพูดประโยคนี้เนี่ยคนที่เอ่ยออกมาเป็นคนแรกเนี่ยก็คือเจ้าดีเทนเนอร์แอสโต Toilet จาก EP ที่ 70 part ที่ 1 นะครับนั่นหมายความว่าประโยคคำพูดนี้มันมาจากเหล่าแอสโตใช่ไหมดังนั้นเนี่ยคำว่า die ที่ถูกใส่เป็นชื่อของรูปภาพรูปนี้มันอาจจะสื่อถึงความตายของฝ่ายพันธมิตรที่เหล่าแอสโตกำลังจะมอบให้ก็เป็นได้นะครับและนี่ก็คือความลับของภาพ spoil ที่ผมอยากจะเก็บตกให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบกันซะหน่อยนะแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปฟังการวิเคราะห์ภาพจิ๊กซอว์จากผมเนี่ยก่อนอื่นเลยนะครับขออนุญาตขายของกันหน่อยกันแล้วกันนะ
Finally, the Skibidi Toilet action figures are here. Bring the internet's biggest battle home with your favorite heroes. Built tough, armed heavy, made for action. Skibidi Toilet Deluxe figures in stores now. Get them before they're gone.
โอเค เริ่มจากภาพจิ๊กซอว์อันแรกก่อนเลยนะครับ คนที่ได้รับมันไปเนี่ยก็คือช่อง iBio 75 นะครับ ส่วนภาพที่ 2 เนี่ยก็เป็นจิ๊กซอว์ที่มาจากช่อง d a t e Bio นะครับ ถัดไปจิ๊กซอว์อันที่ 3 นะครับ คนที่ได้มันไปเนี่ยดูเหมือนจะมี 2 ช่องด้วยกันมั้ง จะเป็น Iron Cameraman กับช่อง Arm Hop นะครับที่ถือจิ๊กซอว์ชิ้นเดียวกันนะ ถัดไปครับจิ๊กซอว์อันที่ 4 ก็อยู่ในมือของ ISO Toilet นะครับผม ส่วนจิ๊กซอว์อันสุดท้ายที่เป็นภาพที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็อยู่ในมือของ Elite Cameraman นั่นเอง ซึ่งก็ไม่แปลกใจเลยนะครับ เพราะว่าคุณบูมเนี่ยเคยบอกหลายครั้งแล้วนะ ว่าช่องยูทูบเบอร์สายวิเคราะห์ Skibidi Toilet ที่คุณบูมชื่นชอบมากที่สุดเนี่ยก็คือช่อง Elite Cameraman นั่นเอง ถึงขั้นที่ว่าคุณบูมเนี่ยยอมทำแอนิเมชัน intro เปิดคลิปของ Elite Cameraman กันเลยทีเดียวนะ ใช่แล้วครับแอนิเมชันที่คุณผู้ชมกำลังดูอยู่นี้ ทางคุณบูมเป็นคนนั่งทำให้ Elite Cameraman ไปใส่ในคลิปในช่องของตัวเองนะครับ และในที่สุดนะครับพอภาพจิ๊กซอว์ทั้งหมดถูกนำมาต่อกันเนี่ยเราก็จะได้เป็นภาพภาพนี้นะครับที่มีตัวหนังสือแดงๆกลางภาพเลยนะเขียนไว้ว่า no more hiding นะครับซึ่งแปลเป็นไทยได้ว่าไม่ต้องหลบซ่อนอีกต่อไป แต่เดี๋ยวก่อนครับ คุณผู้ชมรู้อะไรหรือไม่ ว่านอกจากประโยคข้อความตัวแดงๆบะเฮิมบะเฮิมกลางรูปภาพนี้แล้วเนี่ย มันยังมีข้อความที่ถูกซ่อนเอาไว้ตามตัวละครต่างๆ ในภาพนี้อีกด้วยนะ ซึ่งหากเราลองปรับแสงสว่างลองปรับสีปรับนู่นนี่นั่นดูนะครับ ตัวอักษรเหล่านี้ก็จะปรากฏขึ้นเวและหากเรานำข้อความเหล่านั้นมาประติดประต่อกันเนี่ยก็จะได้ประโยคนี้ออกมานะครับ Invader shall be executed นะครับ ซึ่งแปลเป็นไทยได้ว่าผู้รุกรานจะต้องถูกกำจัด ซึ่งตามเนื้อเรื่องของ Skibidi Toilet เนี่ย ตัวละครฝ่ายที่น่าจะเป็นผู้รุกรานนะครับ ก็น่าจะหมายถึงเหล่า แอสโต Toilet 100% นะ ดังนั้นประโยคคำพูดนี้เนี่ย มันต้องมาจากฝ่ายพันธมิตรอย่างแน่นอนใช่ไหม ซึ่งเราจะเข้าสู่บทวิเคราะห์ถัดไปนะครับ ว่าประโยคคำพูดเหล่านี้เนี่ย มันน่าจะมาจากเผ่าพันธุ์ไหนกันแน่ ในกลุ่มของพันธมิตรนะครับ หากเราอ้างอิงจากตัวอักษร No more hiding เนี่ย เผ่าพันธุ์นานนะครับ น่าจะเป็นเผ่าพันธุ์ที่หลบซ่อนและตีตัวออกห่างจากสงครามมานานพอสมควรแน่ๆนะ อีกทั้งจากคำพูดของไซทิสทีวีแมนที่เคยกล่าวถึงเผ่าพันธุ์ของสปิเกอร์แมนนะครับว่าเผ่าพันธุ์สปิเกอร์แมนเนี่ยเขาได้ซ่องสุมกำลังพลมานานพอสมควรแล้วนะ อีกทั้งตามเนื้อเรื่องนะครับตั้งแต่ที่เราเข้าสู่ route ของเหล่าแอสโตเนี่ยเผ่าพันธุ์สปิเกอร์แมนก็แทบจะไม่มีบทบาทกันเลยนะ ดังนั้นคำพูดที่ว่า Invader shall be executed เนี่ยอาจจะเป็นของเผ่าพันธุ์สปิเกอร์แมนก็เป็นได้นะครับ แล้วภาพ spoil ที่ได้มาจากภาพจิ๊กซอว์เหล่านี้เนี่ยก็น่าจะเป็นภาพเงาตัวละครของเผ่าพันธุ์สปิเกอร์แมนอย่างแน่นอนนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราเข้าไปสู่หัวข้อวิเคราะห์ถัดไป กันต่อเลยนะเกี่ยวกับเหตุผลที่ว่าทำไมเงาของตัวละครเหล่านี้มันควรจะเป็นเผ่าพันธุ์ Speakerman เริ่มจากจิ๊กซอว์ของ Elite Cameraman ที่อยู่ตรงกลางกันก่อนเลยนะสำหรับคนที่ติดตาม Skibidi Toilet มาพอสมควรแล้วเนี่ยน่าจะพอเดาออกนะครับว่าตัวละครในภาพนี้อาจจะเป็นไททัน Speakerman ก็เป็นได้นะหรือเผื่อคุณผู้ชมบางท่านนึกภาพไม่ออกนะครับผมก็ได้ไปเตรียมโมเดลของไททัน Speakerman มาเทียบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจากภาพโมเดลที่ผมเตรียมมาเนี่ยมีความใกล้เคียงกับเงาเป็นอย่างมากเลยใช่ไหมแต่ว่าแน่นอนอยู่แล้วนะครับว่าไททัน Speakerman ที่เรากำลังจะได้เห็นกันนั้นจะต้องเป็นไททัน Speakerman เวอร์ชันอัปเกรดใหม่ล่าสุดอย่างที่ไม่เคยเห็นกันมาก่อนแน่นอนนะแล้วจากเงาของไททัน Speakerman ที่อยู่ตรงกลางภาพ spoil เนี่ยก็ยิ่งตอกย้ำพวกเรานะครับว่าบรรดาเงาตัวละครรอบๆนั้นอาจจะมาจากเผ่าพันธุ์ Speakerman เช่นเดียวกันนะดังนั้นเนี่ยถัดไปนะครับเราไปวิเคราะห์ภาพจิ๊กซอว์จาก iBio 75 Date Bio และ ISO Toilet กันต่อเลยนะเพราะว่าเงาของตัวละครทั้ง3จิ๊กซอว์นี้เนี่ยเขามีลักษณะที่คล้ายๆกันนะครับคือส่วนหัวเนี่ยมันจะดูกลมๆคล้ายกับหมวกของนักบินอวกาศใช่ไหมแต่ว่าพอผมลองมานั่งคิดดูดีๆแล้วเนี่ยหากเงาของตัวละครพวกนี้มันมาจากเผ่าพันธุ์ Speakerman จริงๆใช่ไหมดังนั้นนะครับส่วนหัวของพวกเขาเนี่ยน่าจะต้องใส่หูฟังของเหล่า Speakerman อยู่อย่างแน่นอนนะและด้วยเหตุนี้เองเนี่ยผมจึงได้นำโมเดลหูฟังของฝ่าย Speakerman มาเทียบให้กับคุณผู้ชมดูเลยนะครับว่าสาเหตุที่เงาพวกนี้ส่วนหัวเขาดูกลมๆเนี่ยมันอาจจะมาจากหูฟังอันนี้ก็เป็นได้นะส่วนของเงาเนี่ยมีความใกล้เคียงกันเลยนะครับทั้ง3ตัวละครนี้เลยแต่โดยส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าเงาของตัวละครทั้ง3ตัวนี้เขาอาจจะเป็น Speakerman ธรรมดานี่แหละที่ได้รับการอัปเกรดมาเพียงเท่านั้นนะครับและตัวต่อไปที่เราจะมาวิเคราะห์กันเนี่ยก็คือเงาของตัวละครที่อยู่ข้างใต้คำว่า hiding เลยนะซึ่งดูจากเงาแล้วเนี่ยมันอาจจะเป็นไปได้2อย่างนะผมคิดว่าอย่างแรกนะครับมันอาจจะเป็นหุ่นยนต์ที่แบบเดินดินตัวใหญ่ๆอ่ะหุ่นยนต์บังคับคล้ายๆกับในหนังเรื่องอวตารอาจจะเป็นตัวนั้นหรือเปล่าหรือไม่นะครับอย่างที่2มันอาจจะเป็นยานบินของเหล่า Speakerman ก็เป็นได้นะคล้ายๆกับอัปเกรดคาเมราสไตรเดอร์ใช่ไหมที่มีขาแมงมุมแถมยังบินได้นะน่าจะมาในลักษณะนั้นหรือเปล่านะครับส่วนเงาอีก2ตัวละครเนี่ยค่อนข้างจะเดายากเลยนะเพราะว่าดูจากรูปทรงของหัวแล้วเนี่ยมันโอ้โหมันเดายากจริงยกเว้นแต่ว่าเงาตัวละครด้านล่างเนี่ยมันก็แอบไปคล้ายกับพี่ Speakerman ที่เราเคยเห็นกันมาก่อนหน้านี้แล้วใช่ไหมซึ่งก็คือพี่ Speakerman สูตรน้ำตาลคนนี้นะครับจากคลิปซีซั่นที่25ใช่ไหมที่ตรงหัวของพี่แกเนี่ยมันจะมีคล้ายๆกับเสาสัญญาณคู่ใช่ไหมแล้วก็มีตรงหูนี่มีอะไรดำๆติดตั้งไว้อยู่นะครับแต่ว่าไม่ได้สวมหูฟังเว้ยซึ่งก็เป็น Speakerman ที่มีความใกล้เคียงสุดแล้วมั้งกับเงาตัวละครตัวนี้นะครับส่วนอีกตัวนึงเนี่ยผมเดาไม่ออกเลยนะว่ารูปร่างหน้าตาจะออกมาแบบไหนนะครับแต่มามองไปแล้วเนี่ยมันก็แอบคล้ายกับหน้ากากริวคิอยู่เหมือนกันนะ แต่ว่าถ้าให้ผมเดาเนี่ยผมคิดว่าตัวละครตัวนี้อาจจะเป็น Speaker Woman ร่างอัปเกรดหรือเปล่าเอ่ยนะครับอันนี้ก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะแต่ว่าที่น่าสนใจเลยนะครับนั่นก็คือฉากหลังของบรรดาเงาตัวละครเหล่านี้นะหากเราสังเกตดีๆนะครับมันจะมีฉากหลัง2แบบด้วยกันใช่ไหมแบบแรกเนี่ยจะเป็นฉากหลังที่มีตึกแล้วก็มีไฟท่วมอยู่นะครับซึ่งก็ไปคล้ายกับภาพ spoil ที่คุณบูมปล่อยออกมาก่อนหน้านี้เลยนะและผมคิดว่าไอ้ภาพที่เหล่าแอสโตกำลังระดมยิงอะไรบางอย่างอยู่นั้นเนี่ยค่อนข้างจะมั่นใจเลยว่าน่าจะเป็นเผ่าพันธุ์ Speakerman นะครับแต่ถ้าเกิดเดาผิดไปเนี่ยก็อย่ามาด่าผมนะ <laughs> ซึ่งก็ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะเพราะว่าจุดที่เรายังต้องวิเคราะห์กันเนี่ยนั่นก็คือส่วนของ UI ของภาพ spoil ภาพนี้นะพูดแบบนี้คุณผู้ชมอาจจะงงๆนะครับหากเราย้อนกลับไปดู EP ที่51เนี่ยยังจำได้ไหมใน EP นั้นนะครับเราได้เป็น POV Titan Cameraman ใช่ไหมซึ่งใน EP นั้นเนี่ยตามขอบนะครับมันก็จะมีเส้นสีฟ้าๆใช่ไหมเพื่อแสดงให้เห็นว่าเราคือ Titan Cameraman นะครับแต่ว่าจากภาพ spoil ภาพนี้เนี่ยมันก็มีเส้นๆที่คล้ายๆทำนองนั้นอยู่นะหรือว่ามันจะเป็นไปได้หรือเปล่าที่ใน EP หน้านั้นเราอาจจะได้เป็น POV ของไททัน Speakerman ก็เป็นได้นะครับแต่ผมคิดว่าเปอร์เซ็นต์การเป็นไปได้เนี่ยมันค่อนข้างจะต่ำมากเลยนะโดยทั้งหมดนี้เนี่ยก็คือการวิเคราะห์จากภาพ spoil ในรูปแบบของจิ๊กซอว์ในครั้งนี้นะครับคุณผู้ชมคิดเห็นกันอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะเดี๋ยวว่างๆเมื่อไหร่เนี่ยผมจะไปนั่งไล่ตอบคอมเมนต์นะครับโอเคส่วนในวันนี้เนี่ยผม guywalker หมดเวลาแล้วนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีครับ